ครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมป Murder Mystery 2 มา ผมเลเวล 5 <coughs> คุณคือเจมส์ เจมส์แมเทอร์นี่ เอ้ย เจมส์อะไรวะ เจมส์โรงเรียนหมู่ว่าเจมส์โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง <coughs> พระสั่งให้รอ เราต้องรอไป ขอเป็น อ้าว มันเป็นไปได้จังไหน ตอกสดเลย ตอกสด ตอกสดเลย ง่ายๆ ถอดกางเกงแบบนี้ก็โดนเกย์สิครับ ผมอยากเล่นแบบนี้ จะมีช่องแชทก่อน สวยหวานหมูแหละผม ครั้งนี้ก็แค่ฆ่าผมได้ เก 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 ขอโทษที่ใจเกเรเกินไปนะครับ ก็เป็นอะไรก็ได้ดีๆ ฉันเป็นฆาตกร บริสุทธิ์ผู้ เฮ้ย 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 ยิงเตี่ยอะไรนี่ <coughs> ยิงเกี้ยอะไรนี่ ยิงเกี้ยอะไรนี่ ยิงเกี้ยอะไร ยิงหาอะไรนี่ ยิงหาเสียงอะไรนี่ ยิงหาเสียงเหรอ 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 ยิงหาใครเนี่ยโว้ย ยิงหาพ่อเหรอ เดี๋ยวเกเร ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง ห้ามตัวเองไม่ให้โดนเกย์ อ้าว โดนยิง เชื่อดิ ใครมันยิงก็เจี๊ยสมาเลยเหี้ยวะ ใครเป็นฆาตกรนะ เอ้ย คนนี้เป็นแน่นอน ใครเป็นวะ สนาฟู ใครเป็นอาฟู บอกเลยมานะ คิดว่าคนสักคนหนึ่งอะเป็น เพราะว่า เฮ้ย คนนี้เป็นแน่นอน คนนี้ คนนี้เป็นหรือเปล่า อ้าว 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 อะไรวะ รัตนวาปี อาภรณ์พิสัย อัดคลิปไปเลย 60 นาที เท่ากับ 1 ชั่วโมง อัดคลิปไปเลย 24 ชั่วโมง เย้ อัดจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน อะไรวะ ใครเป็น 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 สรุปใครเป็นวะ โอ้ย ได้ปืนวะ ครั้งนี้ผมได้ปืนสมาละฮือ เยอเกอระเยอ ระยอง สมอละฮอง กองลอง ยอง ผมยิงเลยนะ ใครน่าสงสัยผมยิงหมดอะ มาเหรอ อย่ามาใกล้นะ ยิงนะ ยิงอัดเลย ไง แม่นไหม คนนี้เปล่าเป็น อ้าว คนไหนได้ปืนวะ คนไหนได้ปืนก็ไม่ทราบ คนนี้หรือเปล่าวะได้ปืน คนนี้ เออ ใครอยู่ใกล้ศพผมบ้างวะ ไม่มีใครอยู่ข้างนอกนะ อ้าว เฮ้ย คิดว่าคนนี้เป็น คิดว่าคนนี้เป็นแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ไม่ใช่ละ คนนี้แน่ คนนี้แน่ ผมรู้เลย น้องคนนี้ อยู่ชื่ออะ ฮะ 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 ครับ อ่ะ อีหยังวะ เอ้า อีหยังวะ เอ้า อะไรวะ มา ผมไม่รู้เรื่อง ใส่ข้างนี้ คุยเล่นตาสุดท้ายแล้วกัน ตาสุดท้าย โอ้ย อยากไปโพนพิสัยว่ะ บริสุทธิ์ผู้ เฮ้ย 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 ยิงเหมือนผมเลยว่ะ สงสัยได้เทคนิคมาจากผม มีใครตายยังวะ ยังบ่มีเลย ใครยิงผมแสดงว่าเป็นไก่ อย่ามายิงฉัน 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 อย่ามายิงฉันนะ เย้ย เว้ย โอเค พี่ว่าใครเป็น ไม่แน่ใจ ตัว 525 เออ 25 ได้เลขเด็ดละ 2552 หรือเปล่า สอง เฮ้ย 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 อันนั้นไม่ใครเป็นเชอริฟอะ เอ้ย น่าจะเป็นคนโลนะ เดี๋ยวขอลงก่อน เผื่อข้างในจะรอด ลูกบอลชายสีเต็มแล้วเหรอ เอ้ย เอ้ย ลูกบอลชายสีมีเกี้ยว ชายสีมีเกี้ยว เพลงกวีชายสี อ้าว เชอริฟเหลี่ยมอ่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ อ้าว ปิด